สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ กับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตัง ธรรมะคำสอนในวันนี้ เรื่อง ไม่พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด ขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบหก สำหรับตอนที่สิบหกนี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่น ก็ขอเตือนกันไว้ก่อน ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรก ตอนที่สิบห้าหนีสิมพลีนรก แต่ตอนที่สิบหกนี้หนีทุกขุม ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูด แต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อน การหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทัน ไม่สามารถลงโทษได้ แล้วก็ท่านผู้นั้นจะไม่มีการตกนรก ให้เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิด จะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตาม จะวนเวียนแต่เฉพาะ เป็นมนุษย์เทวดากับพรหมแล้วต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ไปนิพพาน การตัดสังโยชน์ทั้งสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมาย่อๆพูดมากก็ฟังยาก วิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่ง ให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ และก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์ คือเกาะ สิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ หลังจากนั้นก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้นก็ให้ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์ อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุข ตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับพรหมไม่มีความทุกข์ ที่ถ้ามีกำลังเต็มเมื่อไรปณิพานเมื่อนั้น ก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ ก็จะแนะนำคาถามหาเสน่ห์ ถ้าถามว่าพระมีคาถามหาเสน่ห์ด้วยหรือ ต้องตอบว่ามี ถ้าถามว่าใครเป็นครู ก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครู ถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีเสน่ห์ด้วยหรือ ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสได้มากเสน่ห์ก็มาก ตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมา ถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยระงับสิ่งที่ไม่เป็นเสน่ห์ พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเสน่ห์ขึ้นมาก็มีเสน่ห์เหมือนกัน คำว่าเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกันและกันเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกำลังใจของผู้คนอื่น ให้มารักเรา และก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทำเราก็รักเขาเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาท่านพุทธบริษัท โลกนี้จะมีแต่ความสุข จะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่ มันป่วย เป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้าคือร่างกาย และก็มันก็ตาย เราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดี ความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้าง ความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามาก แต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุข เพราะคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมาก ถ้าเราพบปะ สังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใด เราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียด ผู้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่า เขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาริษยากันได้ นี่เป็นของธรรมดา แต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆ อาการอิจฉาริษยาก็จะหมดไป เหลือแต่ความรัก คาถามหาเสน่ห์ที่มีอยู่สี่ข้อ สี่คำ หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่พูดส่อเสียด สี่ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์ คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลี แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าว ก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเอง คำพูดที่เราพูดออกไปในภาษาบาลีท่านเรียกว่าคาถา แต่พอคนไทยพูดเข้าเลยคือเห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลย เป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่ นี่พระพูด ไม่ใช่หมอไสยศาสตร์หมอเสน่ห์เล่ห์ลมพูด พระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลัก คาถาในที่นี้จึงถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูด อาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรภู่ไว้ได้ตอนหนึ่ง ท่านกล่าวว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหา นั่นหมายความว่าจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไป จะได้ยากหิวโหยก็เพราะชิวหาคือลิ้นลิ้นเป็นเครื่อง เครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียง วันนี้ร่างกายไม่ดีมาก แต่ขอทำงานตามหน้าที่ เพราะปล่อยร่างกายดีก็ไม่ได้พูด ถ้าไม่ได้พูดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ ก็ขอพูดทั้งทั้งที่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพลียมากเหลือเกิน ก็รวมความว่าคนเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ปาก การพูดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องการมีเสน่ห์ หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จ แต่คนพูดปดมดเท็จนี่ ถ้าเขาจับไม่ได้มันก็ดี การยอมรับนับถือยังมีอยู่ ถ้าจับคำพูดปดมดเท็จได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละ ความเป็นที่เคารพนับถือก็ดี ความเป็นมิตรสหายซึ่งกันและกันก็ดีก็ต้องสลายตัวไป เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขา ในเมื่อเราเป็นคนพูดปด คนที่จะคบหาสมาคมด้วยก็หายาก เพราะว่าเขาพูดอะไรถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริง เรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มาก ไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย สำหรับคำพูดปดที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาลองซ้อมดูแล้ว ความจริงข้อนี้ก็เป็นทั้งศีลทั้งธรรมนะศีลไม่แค่พูดปด กรรมบท ๑๐ก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกรรมบท ๑๐ด้วย สำหรับวาจานี้บรรดาท่านทั้งหลายอาตมาเคยถาม ว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหน ส่วนมากจริงๆบอกว่าหนักใจที่พวกมุสาวาท เขาว่าเขาจำเป็นต้องโกหก เขาถือว่าจำเป็น อย่างการค้าขายที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้ บางทีไม่จำเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหก เดี๋ยวพ่อค้าฟังเขาจะเกลียดน้ำหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ความจริงที่ว่าหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า บรรดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าศีลสี่ข้อพอรักษาได้ แต่ว่าข้อมุสาวาทนี่หนักใจ แต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหม ลองไม่พูดโกหกดู ดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลาง นี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลว ท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดี ก็เพราะยังเป็นของดีไม่แตกสลายผ้าไม่ขาด ขันไม่แตกแก้วไม่แตกต้องเป็นของดี แต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลว หยาบไปหน่อย สวยน้อยไปนิดเนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง ข้อที่หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคงไม่หนักใจมาอีกตอนหนึ่งเรื่องราคาของของ ราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกัน ถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ในท้องตลาดเขาขายสิบบาท แต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาทสองบาทเท่านั้นไม่มาก ถ้ามีคนเขามาซื้อเขาขอลดไม่ให้ต่อ บอกสิบบาทเขาขอลดเก้าบาทหรือแปดบาท ถ้าต่อนั่นหมายความต้องเป็นสิบเอ็ดบาทสิบสองบาท คงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อให้มันสูงขึ้น เป็นได้ว่าขอลดลง ว่าขอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปเราก็เสียราคาท้องตลาด ถ้าขายถูกเกินไปนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอาตมาเคยพบมา ตอนนั้นยังอยู่วัดประยุรวงศาวาส จะไปเทศที่นครปฐม ข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้า มาที่พหลรัฐไปขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสาร ไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจ ก็เข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊กว่าตอนเย็นจะมาเอา เขาปิดราคาไว้ ถามเขาบอกว่าจะเอาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหม เท่าแก่ก็บอกว่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวัน เขาไว้วางใจ แต่ว่าพอกลับมาปรากฏว่าของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงขึ้นไปหมด ราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็นสิบบาท ตอนเช้ามองดูแล้วมันสิบบาท แต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายเป็นสิบสามบาทไป ของบางอย่าง กระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกัน ถามเขาเวลานั้นค่าเงินมันสูงเขาเอายี่สิบบาท ตอนเช้าเขาเขียนราคายี่สิบบาท ในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งฉันไม่ขอลดละเท่าแก่จะลำบาก เพราะรู้จักกันดี เท่าแก่เลยบอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้ผมเอาสิบแปดบาท แต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าประเภทนั้นราคาขึ้นไปยี่สิบห้าบาท ก็เลยถามว่าท่านเฒ่าแก่ เมื่อเช้านี่มันยี่สิบบาทนะ นี่แต่ตอนเย็นยี่สิบห้าบาทชี้เอาสตางค์ไหนมาซื้อ เท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างในครับ ผมไปเก็บไว้ข้างในแล้ว ราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกัน แต่ว่าผมรับสตางค์จริงๆแค่สิบแปดบาท ก็ถามว่าทำไมจำเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเรา มันไวเกินไปเท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน ให้ขึ้นราคาของไปอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ต้องทำตามเขา ก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดี เขาขายแพงขายไม่ได้ดี เท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมด เมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้น มันมีความจำเป็นต้องขายตามเขา แต่ในที่สุดท่านเฒ่าแก่ก็เอากระเป๋าให้มารับเงินสิบแปดบาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดี แต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคายี่สิบห้าบาท แกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่าน ให้บอกเขาว่าราคายี่สิบห้าบาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่ แต่ความจริงเอาอาตมามาถึงวัดคนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลย ราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกัน ผมจ่ายเท่าไรเป็นเรื่องของผม ให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกัน แต่ได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัท ที่จะต้องบอกราคาเกิน ความจริงถ้าบอกขอราคาสิบมาขอราคาสองบาท เราขายสิบบาทเขาขอลดแปดบาท แล้วก็บอกว่าไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบ อันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตางค์ให้ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ถ้าจะลดก็ลดได้เพียงยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาท ทำยังไงจึงจะไม่เป็นมุสาวาทก็ต้องตอบเขาเฉยๆว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบห้าสตางค์ ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพง ถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ ก็ตอบเฉยๆบอกว่าของมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากมันต้องเปิดตำรา เท่านี้ก็หมดเรื่องหมดราวไม่เป็นมุสาวาท ก็รวมความว่าคนที่พูดมุสาวาทเป็นคนไร้สัจจะ คนเกลียด แต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบ คนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริง แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลา อย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไป ต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหน และเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วหรือยัง ถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง เวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งพูดความจริง รอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบาย พูดอ้อมหน้าอ้อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับ แล้วก็ไม่โกรธจึงควรพูด ถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูด ตามที่พูดกันบอกว่าวาจาจริงเป็นวาจาเป็นวาจาไม่ตาย แต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มาก ก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริง และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อย อย่างนี้ถือว่าวาจาเป็นทิพย์ ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนทั้งหลายมีความไว้วางใจในท่าน สำหรับ กรรมบทสิบแล้วถึงข้อนี้อธิบายกันยาวแต่ข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะ ต่อไปข้อหนึ่งคือวาจาหยาบ วาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าไม่จำเป็นอย่าพูดเลย แต่ความจริงบางโอกาสก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้ แต่ควรใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเรา อย่างคนที่อยู่ คนที่มีนิสัยละเอียด ที่เป็นคนดีมาก คนประเภทนี้ชอบปลอบ ชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตาม คนประเภทนี้พูดจาหยาบตึงตังคมครามไม่ได้เสียหายกันเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเธอมาจากสวรรค์ ถ้าบางคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิ ถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จ แกขี่คอแน่ คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตังคมคราม ไอ้นี่เฉพาะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัย แต่สำหรับกับเพื่อนบ้าน บรรดาญาโยมทั้งหลาย อาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่า วาจาอ่อนโยนอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รัก แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นัก บางทีไปพูดเพราะๆเข้าแกด่าเอาเลย หาว่าดัดจริต นั่นคำว่าวาจาหยาบนี่ก็ดูเฉพาะบุคคล บางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก อาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นัก อาตมายังไม่แก่เกินไปนะ เวลานั้น เวลานี้มันหาหนุ่มจะไม่ได้อยู่แล้ว มีแรงมาพูดได้ก็บุญตัว เวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่ง เคยเรียนหนังสือชั้นประถมมาด้วยกัน เธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่ง พอไปพูดวาจาหวานๆเข้าก็ชักกระชากเสียง ว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะว่าเรียนหนังสือโต๊ะเดียวกัน ความเป็นใหญ่เป็นโตสำหรับเพื่อนรักไม่มีสำหรับเรากับท่าน เขาว่าอย่างนั้น ว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องสรรเสริญกันแบบนั้น นี่แบบนี้เขาก็มีนะ แล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นฆราวาส เขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกัน คนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทำ เธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัว ก็เดินไปเดินมาแบบพ่อค้าหาบเร่แต่ความจริงไม่ได้หาบ ติดต่อของที่โน่นมาขายที่นี่ติดต่อที่นี่ไปขายที่โน่นรู้สึกรายได้ดี รายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั้นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตางค์ บางวันเธอได้กำไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบางบางวันถึงพัน ยังไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกำไรรวยมากดีก็ดีกว่ารับราชการ เธอไปพบเพื่อนคนเพื่อนคนหนึ่งเป็นอธิบดีเหมือนกัน คำว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอาตมาอีกคนหนึ่ง ไปถึงก็ยกมือไหว้พวกรับท่านครับผมเขาให้ นายอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่ มึงจะมาพูดกับกูอย่างนี้ กูไม่ใช่นายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงทีหลังห้ามพูดนะ นายนั่นก็บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่ บอกกูเป็นอธิบดีสำหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึง มึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันชวนไปกินเหล้ากันเลย เรื่องความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควร รวมความว่า แม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสำหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่กล้าวเกินไปสำหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกวาจาใช้ รวมความว่าใช้วาจานิ่มนวล ไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป นี่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะเป็นคาถามหาเสน่ห์เหมือนกัน เวลามันเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วหลวงตามันจะไม่จะจบไม่ทัน เสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมด มันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลย รวมความต่อไปวาจาส่อเสียด เรื่องการยุแยงตะแคงแสะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่าให้มีเด็ดขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราและท่าน เรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืม หอกนั้นมันจะสนองเรา อย่าลืมว่าคนทุกคนนะเขามีปัญญา ทีแรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกัน เขาอาจจะเชื่อเรา และคนที่มีปัญญาเบาคือจิตทราม ไร้ปัญญาก็แล้วกัน เมื่อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มี แบบนี้สร้างความแตกร้าวให้เกิดขึ้นมาเยอะ คนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกัน ถ้าบังเอิญเขาพบหาสมาเขาพบกันเข้าไต่สวนเข้ามาไร วาจาที่เรายุยงตะแคงแสะไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริง ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดน้ำหน้า ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่ากลายเป็นอาวุธไปก็ได้ ก็อาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำ และสำหรับว่าอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล คือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าใช้เป็นอันขาด พูดไปมันก็เหนื่อยเปล่า ถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไร้ประโยชน์ สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟัง นิทานใครๆก็ก็ ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริง แต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้ไม่ถึงแม้ว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการ แต่พูดไปไร้เหตุไร้ผลนี่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพูดไปเราก็เป็นของเสีย วันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกัน เขาไม่พบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอนั่นอีหมอนี่ มันไม่ดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ ต่อไปข่าวนี้กระจายมากไปเท่าไรก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้น ที่หลังจะพูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟัง ถ้ามีความทุกข์ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วย เพราะเขาไม่เชื่อวาจาของเราที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตามที่สุนทรภู่ท่านว่าไว้ว่าความจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะจิวหานี่เป็นความจริง ถ้าเราเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริง สองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สามไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกร้าวกัน สี่ใช้วาจาเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ ทั้งสี่ประการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คุณเท่านั้น จะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดี พูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป ทนมาถึงเวลาสามสิบนาทีพอดีก็ขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี